อยากสวยเหมือนอ้ำ หน้าขาวเหมือนแพนเค้กไม่ใช่ความฝันอีกต่อไป เพียงแค่ใช้ครีมหน้าใสโมโคเซเห็นผลหน้ากระจ่างใสภายในหนึ่งสัปดาห์ ราคาไม่แพง คุณภาพเทียบเท่าแบรนด์ดังชั้นนำ รับรองความปลอดภัย โดยองค์การอาหารและยา จี เอ็ม พี ไอ เอส โอ และฮาลาล เริ่มต้นผิวสวยด้วยครีมหน้าใสโมโคเซ
ในจริงๆในรอบจริงๆเมื่อปีที่แล้วเล่นของพี่นกจริยานะคะ แต่ก็ได้กลับมาบ้านเก่าก็คือพี่ไก่ซึ่งเล่นมาตลอดเลยหลายเรื่องแล้ว ดีใจที่กลับมาหาพี่ไก่อีกครั้งเพราะว่าพี่ไก่จะเลือกบทดีๆให้ตลอดเลยและเรื่องเรื่องนี้นี่เข้มข้นมากทุกตัวละครทุกตัวละครเลย ตั้งแต่รุ่นรุ่นแม่นะนะพี่แหม่มจิตรลาพี่นกฉัตรชัยพี่รอนพี่แดงธัญญารุ่นรุ่นแม่สร้างเรื่องเอาไว้ แล้วก็จนมาถึงเรื่องของลูกๆก็เป็น รุ่นของสน แล้วก็น้องๆนะคะ ที่มาใหม่สนุกค่ะ
ต้องร้ายด้วยใช่ไหมคะเรื่องนี้ดูร้าย
แอบร้าย
ดูจากการแต่งตัวก็รู้แล้ว
ร้ายแอบร้ายตอนแรกแต่รู้สึกว่าจะร้ายมากๆตอนหลัง มันไม่อำมหิตมากอย่างที่ว่าออกเป็นเหมือนกับคนที่ เก็บกดอ่ะไม่ประสบความสำเร็จกับชีวิตอ่ะเหมือนกับเราโตขึ้นแล้วใช่ไหมเราต้องมีครอบครัวที่อบอุ่นนั่นคือความฝันของผู้หญิงใช่ไหมแต่เมื่อมันไม่ได้อย่างนั้นมันก็เก็บกดอ่ะโดน พี่แหม่มจินตลาแย่งสามีไปไปมีลูกอีกเรามีลูกไม่ได้ ก็มันก็เป็นความแค้นแต่ทีนี้เนี่ยคนที่ลงมือก็เป็นพี่แดงธัญญา แล้วก็เป็นแบบมีหลอนๆ
เครียดไหมคะพี่หมิวต้องเล่นร้ายขนาดนี้
ก็ไม่ไม่เครียดค่ะยินดี
จะรับไปเรื่อยๆไหมคะหรือว่าจะพักก่อนหรือว่าจะจะรับรับเรื่อยๆ
รับไปเรื่อยๆค่ะค่ะ
อยากไปแล้ว
ค่ะค่ะค่ะ
มันมีข่าวว่าพี่หมิวจะผันตัวไปเป็นผู้จัดด้วย
อ๋อยังค่ะเดี๋ยวจะไม่มีคนเรียกไปเล่นละคร
มีคิดไว้บ้างไหมครับเพราะว่าแบบว่านักแสดงรุ่นเดียวกันก็แบบ
ไปกันหมดแล้วใช่ไหมตอนนี้มีผู้จัดเยอะไงเป็นโอกาสทองของเราที่เราจะมีงานรับเป็นนักแสดงได้ทุกคน
มีแนวโน้มไหมคะที่แบบว่าอยากจะทำ
ตอนนี้ยังค่ะ เป็นนักแสดงก่อน
เคยสนใจไหมคะหรือว่าไม่
ต่อ
ก็สนใจที่จะดูว่าเขาทำงานกันยังไงนะคะแต่การเป็นผู้จัดเนี่ยมีความรับผิดชอบเยอะมากต้องดูแลต้องละเอียดต้องรับผิดชอบงานเต็มตัวนะผู้จัดส่วนมากก็จะเหนื่อยหน่อยตอนนี้ก็ยังไม่พร้อม
อืม
พร้อมแค่เป็นนักแสดง
ค่ะถามถึงครอบครัวนี้นะคะน้องๆเป็นยังไงบ้างคะพี่หมิวตอนนี้
ค่ะก็ เล่นครบแล้วนะคะวันนี้นี่แพลงตอนได้เล่นคุณชายรณพีด้วยดู teaser ดีๆเพราะเขาหลับตาจะไม่เห็นลูกชายพี่เลย
อ๋อ
ได้เล่นเรื่องของพี่นกฉัตรชัย
ค่ะน้องเป็นยังไงบ้างคะใน
เขาก็สนุกค่ะตอนนี้ก็ยังยังถ่ายอยู่ยังมีคิวกับลุงนกซึ่งลุงนกอยากอยากได้มากก็เลยให้ไปลองการแสดงกับลุงนกลุงนกเรื่องแรก
ค่ะ ดูแววแล้วเป็นยังไงบ้างคะพี่เขาเล่นได้ไหมคะ
ก็ยังเรื่องแรกอยู่นะคะต้องให้โอกาสเรื่องต่อไป ระหว่างแพลงตอนกับอีตันนี่ใครดูมีแววมากกว่ากัน คือจริงๆอีตันเนี่ยเขาจะพลิ้วใช่ไหมส่วนต้นเนี่ยตอนแรกเขายังเขายังเหมือนกับต่อสู้กับตัวละครเนี่ยเขายังไม่เป็นตัวละครแต่ต้องอธิบายเขาว่านี่คือตัวละครไม่ใช่ตัวเราจริงๆ
ค่ะ
ฉะนั้นเราต้องคิดแบบตัวละครไม่ใช่คิดแบบตัวจริง
อืม
อ่ะเขาก็เริ่มเข้าใจขึ้นเรื่อยๆพอชั่วโมงบินสูงขึ้นก็ดีขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ พี่หมิวสอนน้องยังไงบ้างคะให้คำแนะนำอะไรอย่างเงี้ย
ของพี่เหรอตบตีดุมากพี่เลยไม่ค่อยอยากจะสอนเองปล่อยให้ลุงนกเป็นคนจัดการนะคะ
อืมสนับสนุนน้องเต็มที่ไหมคะกับเส้นทางบันเทิง
ก็ตอนนี้ถ้ารับไปแล้วก็บอกเขาว่าต้องทำให้ดีที่สุดเพราะตอนแรกเขาไม่คิดว่ามันจะยากอย่างนี้ไม่คิดว่าจะต้องไปกองตื่นเช้าต้องรอต้องมีวินัยตอนนี้เขารู้ด้วยตัวเองแล้วเขารู้แล้วว่าอ๋อสิ่งที่แม่ออกจากบ้านไปไปทำอะไร
ค่ะ อื
เขาก็เข้าใจ
ม
ซึ่งก็ดีเขาจะได้รู้ว่าสิ่งที่คุณยายทำสิ่งที่แม่ทำเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะกลัวกระทบเรื่องเรียนน้องไหมคะพี่อันนี้
มาถ่ายแค่วันหยุดค่ะ
อืม
แค่เสาร์อาทิตย์ปิดเทอมไม่มีปัญหา
คุณพ่อเขา
ก็ค่ะสนับสนุนก็เหมือนเป็นกิจกรรมหนึ่งนะไปเหมือนกับ ไปรับผิดชอบตัวเองกับกองถ่ายกับกับชีวิตการทำงาน
อืม
เขาก็เขาก็สนุกกับกองถ่าย ค่ะ
ค่ะขอบคุณ
ค่ะ
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube พี อาร์ Variety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเช็กดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ ดับเบิลยู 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 ดอท พี อาร์ วาไรตี้ ดอท คอม ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว